พวกพุทธบริษัททั้งหลาย มีทั้ง บรรพชิตและฆราวาส ซึ่งเป็นผู้มีจิตใจ อันน้อมไปสู่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกๆท่าน วันนี้เป็นการเป็นสมัยอันหนึ่ง ซึ่งทุกคนเราจะย่อมผ่าน ไปผ่านไป ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าวันคืนล่วงไป ล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ อันนี้เป็นวาทะ เป็นคำตักเตือนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่งเป็นคำอันที่พระองค์เน้นหนัก ไปในทางที่ให้พวกเราทั้งหลายดูตัวของตัวเอง มิฉะนั้นพุทธบริษัทบางกลุ่ม บางเหล่า ก็ยังปล่อยให้วันคืนมันล่วงไปล่วงไป ไม่รู้จักว่าเราทำอะไรกันอยู่ในวันนี้ ในวันพรุ่งนี้ปรืนนี้หรือวันที่มันล่วงมาแล้วนั่น โดยไม่มีสติกำหนดการ ปล่อยให้วันคืนมันล่วงไปล่วงไปว่า เรามีความดีหรือไม่เรามีความชั่วหรือไม่ ในเวลานี้เราตั้งใจดีหรือไม่หรือในเวลานี้เราตั้งใจผิดอยู่หรือไม่ หรือในเวลานี้เรามีคุณงามความดีอยู่หรือไม่ อย่างนี้ หาบุคคลที่จะมีความรู้สึกนึกคิดอยู่อย่างนี้ในตัวตนของเรานั้นก็น้อย ฉะนั้นวันนี้ จึงเป็นวันอันหนึ่งซึ่งโบราณอาจารย์ท่านว่า เป็นวัน ขึ้นปีใหม่ หรือสังกาศสังขารล่วงไปคือเดือนห้านี่เองอ่ะ นี่มันล่วงไป โบราณอาจารย์เราถือวันนี่ มันรอบปี มันรอบปี อย่างไรอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันละว่ามันรอบอยู่ วันอาทิตย์วันจันทร์วันคันวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ จะตั้งต้นวันไหนก็ได้ จะตั้งต้นแต่วันจันทร์ไปก็ได้ จะตั้งต้นแต่วันศุกร์ไปก็ได้ คือมันนับรอบไปรอบไปเท่านั้นแหละมันก็มารอบปีหนึ่ง12 เดือนมันเป็นปีหนึ่งเท่านั้นจะตั้งแต่ที่ไหนก็ได้ แต่ว่ามันผิดสมมุติเขา ถึงฤดูปีเช่นนี้การที่ล่วงมาที่เราเคยประพฤติปฏิบัติกันมานี่ ก็เรียกว่าจะมีความอยู่เย็นเป็นสุข ได้เพราะมีความซื่อสัตย์ สุจริต อยู่ร่วมกันเป็นหมู่หมวดมีความสุขมีความสบาย ก็เพราะมีศีลธรรม สมัยอาตมายังเป็นเด็ก กำนันผู้ใหญ่บ้านคนแก่ทั้งหลาย ถึงตรุษสงกรานต์ที่เรียกว่าสังขารมันล่วงไป รวมกลุ่มกันโน่นไปอำเภอไปศาลอำเภอน่ะเขาเรียกว่าไปถือน้ำกันไปกินน้ำกันไปสาบานน้ำกัน มีความซื่อสัตย์ต่อกัน อย่างในอำเภอนี้จังหวัดนี้ตำบลนี้ ถึงแม้จะอยู่คนละบ้าน คนละหัวใจก็จริงแต่ว่าให้มีความเห็นเป็นกลุ่มอันเดียวกันเพื่อให้มีความสุข ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมนั่นเอง คือไปสาบานตัว ไปตั้งสัตย์ให้มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้านาย ต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อย่างนี้ ให้กลัวให้หวาดให้สะดุ้ง ให้อายอยู่ทุกคนทุกคนเนี่ยนี่ บ้านเมืองของเรานั่นอยู่เย็นเป็นสุขเพราะศีลธรรม เพราะการประพฤติกายประพฤติวาจาประพฤติใจดี ทุกคนรวมกลุ่มกัน ถ้าหากว่าคนเราไม่มีความซื่อสัตย์ ดูมันตลอดเหมือนทุกวันเนี่ย เราก็คงจะเห็นน่ะบ้านเดียวกันก็ทะเลาะกัน พ่อแม่อันเดียวกันก็ทะเลาะกันประเทศเดียวกันก็ทะเลาะกันนี่เพราะความหลง อันนี้ไม่ใช่ให้โทษใครตรงนั้นไหนความหลงของคนเรา เท่านั้นแหละพี่กันน้องกันก็ตีกันรบกันฆ่ากันโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอย่างนี้ นี่ก็เพราะอะไรมันเข้าใจผิดคนจะเข้าใจผิดก็เพราะเรียกว่าไม่ คำนึงถึงศีลธรรมนั่นเอง ฉะนั้นพระบรมครูของเราท่านจึงตรัสว่าเป็นพุทธศาสนา พุทธศาสนานี่คือเป็นพุทธศาสตร์คือเป็นศาสตร์อันหนึ่งที่ยอดเยี่ยมกว่าศาสตร์ทั้งหลาย ไอ้ศาสตร์ที่พวกเราทั้งหลายเรียนมาในโลกนี้กลุ่มในชนในโลกเดี๋ยวนี้นะ จะเป็นถึงปริญญาจบด็อกเตอร์อะไรก็ตามทีเถอะอันนี้ เป็นศาสตร์ที่ไม่จบ เป็นศาสตร์ที่ไม่สิ้นสุด เป็นศาสตร์ที่ต่อตาย เป็นศาสตร์ที่มีความอยากเป็นศาสตร์ที่มีความยึด เป็นศาสตร์ที่ประกอบทุกข์ไว้เท่านั้นเอง นี่ไม่ปล่อยทุกข์ มีความรู้อย่างนั้นก็เรียกว่าศาสตร์แต่ไม่เหมือนศาสตร์ ของพระพุทธเจ้า พุทธศาสตร์นี้ถ้ารู้แล้วต้องรู้ปล่อย รู้วาง รู้เลิก มีโทษก็เห็นโทษ ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อย รู้ปล่อยรู้วาง รู้ละ อันนี้เป็นล้วนเป็นพุทธศาสตร์ ศาสตร์ทั้งหลายที่จะเป็นไปในทำนองนี้ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้แล้วก็ดี มันเป็นสัจธรรมเป็นศาสตร์ที่ถูกต้องทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าที่ยังไม่ตรัสไว้ ก็เพราะว่ามันยังไม่มาถึงกับพวกเรานั้นมันก็เป็นศาสตร์อย่างนี้ ศาสตร์อย่างนี้มันก็ไม่เปลี่ยนเป็นศาสตร์อย่างอื่นมันก็เปลี่ยนเป็นศาสตร์อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เช่นว่า พระพุทธองค์ท่านบอกว่าทำดี ได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่างนี้เป็นต้น ศาสตร์อันนี้เป็นศาสตร์ที่ตายตัว เป็นศาสตร์ที่ไม่ล้มเลิกเป็นศาสตร์ที่แน่นอน เป็นศาสตร์ที่มีกฎเกณฑ์อันแน่นอน เป็นความรู้ ซึ่ง ออกมาจากปัญญาอันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นของแน่นอนท่านจึงว่าเป็นสัจธรรม แต่ก็มีคนบางกลุ่มเป็นกลุ่มนั่นก็เรียกว่าทำดี ได้ดีไม่แน่นอนเพราะว่าฉันทำดีอยู่ทำไมไม่ได้ดี ทำชั่วได้ดีก็มีเยอะแยะไปทำดีได้ชั่วก็เยอะอย่างนี้ อันนี้ก็จริงแต่ว่ามันจริงเป็นสักแต่ว่าความเห็นผิด ไม่ใช่ความเห็นถูก เป็นความเห็นผิด เป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ถ้าเห็นต้องเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงในพุทธศาสนานี้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะคือของจริงนั่นแหละท่านตรัสรู้ความจริง มันเป็นความจริงแน่นอน มันจะเป็นไปไงก็ช่างมันเถอะไอ้ความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่ตลอดเวลา ไอ้ที่มันเกิดไม่เป็นความจริงนั่นเพราะคนเข้าใจผิดเช่นว่า นายก เขาจับนายกไปติดตารางไอ้ความเป็นจริงนายกนี่ไม่ได้ขโมยเขาเลย แค่ว่าพยานไม่พอ นะก็เอาคนอื่นมาเป็นพยานหลายหลายคนนายกมันคนคนเดียว พยานท่านอยู่ตรงไหนก็ใจของข้าน่ะเป็นพยานนี่อันนี้มันสู้เขาไม่ได้เห็นไหม ถึงสู้เขาไม่ได้ขนาดนั้นเป็นต้นนายกถึงยอมติดตาราง ติดตารางไปก็ติดตารางโดยทางที่ถูกต้องมันติดตั้งแต่กายเท่านั้นใจมันไม่ติดหรอก ก็มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้คนเราก็ถ้าหากเป็นอย่างนี้ก็มีความน้อยใจ พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีทางที่จะน้อยใจแหละ ถ้ามันเป็นเช่นนี้ บัดนี้เราไม่กระทำอย่างนี้มันมีโทษอย่างนั้น ท่านก็มันเป็นเพราะอะไรท่านโยนให้กรรมซะ นี่มันเป็นเพราะกรรม วันนี้เราไม่ได้ทำก็ทำเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เราไม่ได้ทำก็ทำเมื่อก่อนไปนั้น มันทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เราก็คลุมมันลงไปเถอะไอ้สิ่งต่างปวงไม่มีเหตุมันไม่เกิด ทำมันเกิดเพราะเหตุ อย่างนี้ถ้าเราพิจารณาอยู่อย่างนี้เนืองนิด ชีวิตของเราก็ราบรื่น อย่างนั้นจึงเชื่อ หาคนที่เชื่อในทางพุทธศาสนานี่มันยาก อย่างอาตมาพาญาติโยมมาพาสานุศิษย์มาสร้างวัดป่าเนี่ย ได้เป็นเวลานานประมาณ20 กว่าปีแล้ว ทุกคนก็คงจะรู้สภาพที่วัดหนองป่าพงมันเป็นยังไงมานะ เป็นมาที่ผ่านพ้นอะไรมานี่ทุกสิ่งทุกประการอดทน ก็เพราะว่ามีความเห็นจริงแน่นอน ไม่กลัว เพราะว่าตายมันก็ตายเถอะเป็นมันก็เป็นเพราะเราทำดีมาแล้วมันเชื่อใจของเจ้าของ ฉะนั้นพระบรมศาสดาของเรานั่นท่านจึงค้นคว้าดูเจ้าของฝึกเจ้าของ อย่าไปฝึกคนอื่นเขา ให้ดูตัวของเรานี่เอง เขาว่าดีนั่นไม่เป็นประมาณเขาว่าไม่ดีนั่นก็ไม่เป็นประมาณ อย่าไปพึ่งดีใจมันอย่าไปพึ่งเสียใจมัน ให้น้อมเข้ามาค้นในใจของเรา ที่เขาว่าเราไม่ดีนั่นมันไม่ดีที่ตรงไหน เนี่ย ที่ตรงไหนมันไม่ดีมีไหม ถ้าเห็นว่าตรงนั้นมันไม่ดีแล้วเราก็เลิกมันเสีย อย่าไปโทษคนอื่นเขา ถ้าเห็นว่าตรงนั้นมันดีอยู่เขาว่าไม่ดีก็ให้เขาซะเขาพูดไม่ถูกหรอก เรามันไม่ได้ถูกทั้งนั้นน่ะ ให้เราเชื่อตัวของเราอย่างนี้ เขาว่าเราดีอย่าไปเพลินกับเขา เขาว่าเราไม่ดีอย่าไปทุกข์กับเขา อันนั้นเป็นเรื่องของคนเขาพูด ไอ้เรื่องความจริงมันอยู่กับเรา เราทำอย่างนั้นจริงไหม เราก็ทำอย่างนั้นจริงไหม ถ้าเราทำอย่างนั้นจริงเขาพูดมันก็เขาพูดมันก็ถูกความเขาแล้ว ถ้าถูกความเขาแล้วก็อย่าไปโทษเขาเลยมันถูกแล้วก็ให้เขาเสีย ถ้าเขาว่าเราทำอย่างนั้นเราไม่ทำอ่ะเขาก็พูดผิดก็ให้เขาเอาเสีย เขาพูดไม่ถูกเราไปเอาอะไรกับเขาแล้ว อย่างนี้เราไม่มีทางผิดละ จิตใจเราก็ปลื้มใจอยู่ในการประพฤติปฏิบัติของเราอยู่อย่างนั้น ไม่มีอะไร ที่ท่านเรียกว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโสทเย ให้เราคำนึงดูเถอะว่า ศีลห้าประการเนี่ยมันเป็นศีลของมนุษย์แท้ๆทุกคนเราเป็นฆราวาสก็ดีในกลุ่มพุทธบริษัทเนี่ยเคยตั้งใจไหมว่าเราจะพยายามรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์เคยมีไหม มีใครเคยตั้งใจหรือเปล่า เนี่ยให้เราคิดอย่างนี้ อันนี้คือความดีคือความจริงบางคนอาจจะตอบว่าผมทำไม่ได้ครับ โลกเขาพาทำอย่างนั้นโลกเขาพาเป็นอย่างนั้นผมก็เป็นไปตามโลกเขา เนี่ย ทุกกลุ่มอาตมาทางพิจารณาแล้วไอ้ทางมีความสุขนั่นน่ะไม่ค่อยมีใครสนใจ นอกจากคนแก่ๆเฒ่าๆเขะขะขะอันนี้พูดไม่เรื่องกับเขา มันเป็นคนโบราณถ้าเขามารักษาศีลห้า คนสมัยใหม่นี่เขาเรียกว่ามันไม่มีอะไรซะแล้วล่ะ อย่างนี้ ไอ้ฉะนั้นบ้านเมืองของเราจึงมีความเดือดร้อนขึ้น อย่างไอ้ท่อนไฟถ่านไฟเนี่ย เราเข้าใจว่ามันไม่ร้อน แต่มันร้อนอยู่ ถ้าเราไปจับข้าวมันจะร้อนหรือมันจะเย็น มันก็ร้อนอย่างเก่ามันนั่นแหละ เพราะที่ว่ามันไม่ร้อนน่ะพอเราเข้าใจว่ามันไม่ร้อนแต่ความจริงน่ะมันร้อนอยู่ อย่างนั้นประชาชนเราทำไมจึงเดือดร้อนทุกประการทุกวันนี่ดูเหอะ ดูครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ดูพ่อแม่กับลูก เจ้านายกับราษฎรทุกวันเนี่ย ไม่ค่อยไปด้วยกันหรอกเพราะอะไรกันก็ไม่รู้ เพราะมันขาดศีลธรรมนี่เนี่ยสีเลนะสุขติงยันติมันไม่มีความสุข เพราะศีลนี่เอง ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความสุจริตอันนี้ ทุกคนเป็นอย่างนี้มันก็ร้อนถ้าร้อนมันก็เป็นไฟ มันเป็นไฟมันก็ร้อนร้อนมันก็เป็นนรก เป็นนรกคนไปทำอยู่ที่สิ่งที่มันผิดมันก็เป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมันก็ร้อน นี่ ก็เรียกว่าเราตกนรกทางเป็นกันนั่นเอง ทุกวันนี้ อาตมาเคยพินิจพิจารณาแล้วว่า ไปเทศที่ไหนไปฟังธรรมที่ไหนไปบรรยายที่ไหนนั่น ไม่เคยเห็นว่า ในสายตาสายใจมองดูในกลุ่มชนน่ะ ไม่เคยคิดว่าในกลุ่มนี้ตั้ง100 คน1,000 คน จะพยายามรักษาไอ้ธรรมะอันนี้ให้ดีแท้จริงเนี่ยสัก 4-5 คนนี่ ยิ่งเป็นในชุมนุมชนใหญ่ๆนะ ไปเทศเทศอย่างเงี้ยไม่ได้ยินนัก ไม่ได้ยิน ฉะนั้นอาตมาจึงไม่ค่อยไปในกลุ่มชนใหญ่ๆไม่อยากจะไป ไปแต่มันไม่เกิดประโยชน์ ไปแต่พระก็เทศโยมก็คุยกันวุ่นวายสารพัดอย่าง ไอ้คนกินเหล้าก็กินกันคนเล่นอะไรก็เล่นกันต่างๆนานา แต่ทำไม่เป็นประโยชน์ไม่รู้ว่าจะไปทำเป็นอะไรมันเสียเวลาเรา อีกไม่กี่วันแล้วก็จะตายเท่านั้นมันจะไปเล่นกับคนที่ไม่รู้เรื่อง นะ อย่างนี้ ฉะนั้นไปที่ไหนญาติโยมคงจะรู้สึกว่า อาตมามันเป็นพระยังไงก็ไม่รู้ แต่เขามานิมนต์ก็น่าไปนะไปโปรดอีฉันด้วย ไปโปรด เราไปเราไม่ใช่ไปโปรดเอาเราไปโปรดใช่ด้วย กลับมาไม่มีหรอกมันจะมีกำไรมันขาดทุนทั้งนั้น นะ อย่างในกลุ่มชนหมู่หนึ่งใกล้ๆบางคนก็มาวัดหลวงพ่อพงเราก็มีความดีใจ อยากให้ญาติพี่น้องได้ยินได้ฟังด้วยทำบุญบ้านนิมนต์ไป เอาพระไปแย่ทั้งนั้นน่ะเอาขี้เหล้ามาหาพระแต่นะวุ่น ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะ มานั่งอยู่วัดประพงเราก็ยังเกิดประโยชน์ดีกว่า ที่จะไป เสียค่ารถเสียค่าน้ำมันอะไรวุ่นวาย อย่างนั้นญาติโยมเราทั้งหลายเนี่ย ให้พิจารณาให้มันดี อาตมาจึงยกออกมาอยู่ในกลุ่มเล็กๆพูดกันใครที่มีศรัทธาก็เข้ามาพูดกันว่ากันพูดกันดูเรื่องง่ายๆในกลุ่มหนึ่งตั้ง1,000 คนนะเรามีคนเป็นคนทั้ง50 คนมายังคุ้มตัวมันแต่แล้วนี่ มันเป็นไปอย่างนี้ไม่มีทางที่จะมันดำเนินไปได้อย่างนี้ เมื่อเราทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน เราทำไปทำไปดูผลงานแล้วไม่มีอะไรเลย แล้วจะมีใจทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ ไม่มีใจทำงานแต่เพราะเรามันยังโง่อยู่ ยังไม่ฉลาดเหมือนพระพุทธเจ้า เช่นว่าเรา ไปทำนาสิ วันนี้ดำนาไปเหอะดำไปกระทั่งวันก็ทั้งคืนดำไป3 วัน 4 วันนี่ มีคนกลุ่มหนึ่งมาถอนไปตามหลัง วันนี้เราดำไปพวกนี้มันก็มาถอนทิ้งไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยใครจะทำไง นะ เนี่ยพรุ่งนี้จะดำต่อไปอีกเขาก็มาถอนอีกเรื่อยๆจะทำไง มันเกิดประโยชน์หรือเปล่าอย่างนี้ เรามองดูข้างหลังแล้วมันถอนทิ้งหมดจะทำไปอะไร ทำทั้งหลายเรียกว่าทำให้เกิดประโยชน์พระพุทธเจ้าต้องก็ไม่ต้องทำทำให้เกิดประโยชน์ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ สีเลนะสุขติงยันติมีอยู่แต่ว่ามันไม่มีสุขอย่างนี้ ถ้าจะพูดให้มีศีลมีธรรมนี่กลัว กลัวซะ กลัว อย่างนี้เป็นต้น ในกลุ่มทั้งหลายมันหันหน้าเขาอย่างนี้ ถ้าหากว่าเป็นผู้มีศีลธรรมทุกวันนี้ก็เป็นของอยู่ได้ยากเป็นของอยู่ยากลำบากเหมือนกัน เราทั้งหลายก็เหมือนกันฉันนั้น ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่ามีใครมีบุญบารมีจริงๆมีศรัทธาจริงๆจึงจะมีความคิดจึงจะมีปัญญาปลีกตัวออกมาปฏิบัติธรรมะได้ดีที่สุดอย่างนี้ มันเป็นซะอย่างนั้น สีเลนะโภคสัมปทา โภคะทั้งหลายของเรานั่นมันเกิดมาจากศีล โภคะสมบัติทั้งหลายจักขุสมบัติโสตสมบัติฆานะสมบัติชิวหาสมบัติ กายสมบัติมโนสมบัติ สมบัติทั้งหลายที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันเป็นสมบัติทั้งนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีสมบัติทั้งหลายเหล่านี้ไม่บริบูรณ์จ้ะ มีแขนเสียซะมีตาเสียมีหูเสียอวัยวะอะไรเสียไปซะไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยคือศีลไม่บริโภคะในศีลไม่มี นั่น มันเป็นซะอย่างนี้ เรามองเห็นง่ายๆ ทางตาเราก็มองเห็นทางใจเราก็พิจารณาเห็นได้อย่างนี้ มันเป็นซะอย่างนั้น โภคสัมปทา โภคะทั้งหลายเหล่านี้เราจะมองเห็นแต่ของข้างนอก เห็นแต่สมบัติเงินทองต่างๆตาเรานี่ไม่มองเห็นหูเรานี่ไม่มองเห็น จมูกเรานี่ไม่มองเห็นกายเรานี่เราไม่มองกันดูมันเป็นยังไง อวัยวะทั้งหลายเหล่านี้ไม่สมบูรณ์ สมบัติภายนอกจะเกิดมาจากไหนจากมาจากอะไร ควรรักษาตัวเราแล้วในเวลานี้ อย่างตาเรานี่นะ อย่างหูเรานี่นะอย่างแขนนั่นเนี่ย ควรจะรักษาแล้วเนี่ยอย่างแขนเนี่ยเขาจะมาซื้อเราสักหลายหมื่นขายให้เขาไม่ตัดให้เขาได้ไหม นี่ของตัวเรานี่ อวัยวะนี่ ไอ้ลูกกระตาแล้วเนี่ยใครมาควักออกนะลูกหนึ่งหลายหมื่นเอาไหม เนี่ย มันเป็นยังไงมันมีคุณค่าอย่างไร ที่มันสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยโภคะคือศีลอันนี้เราไม่คิดอย่างนั้น โภคะอันเกิดจากศีลคือภายในมันเป็นอย่างนี้คนเราไม่มองเห็นว่าเป็นโภคะ วันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ให้ญาติโยมทั้งหลายจงช่วยกันพิจารณาแต่ว่าที่มานั่งอยู่ในกลุ่มนี้บางที มันกึ่งคนแล้วก็มีนะค่อนคนแล้วก็มีนะ เนี่ย วันคืนร่วงไปร่วงไปคือวันคืนนะมันไม่หยุดแล้วนี่มันร่วงไปร่วงไปอยู่เรื่อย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  ถามเจ้าของด้วยว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างเราทำอะไรกันอยู่ เราอยู่ในความประมาทหรือเปล่าหรืออยู่ในความเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรไอ้คนคิดคนพิจารณาอย่างนี้ ถ้าเราเห็นแล้วช่วยแก้ไขเจ้าของเอง อย่าไปแก้ไขคนอื่นให้มากแก้ไขตัวเราเองซะก่อน ถ้าเราแก้ไขตัวเราเองไม่ได้ไปแก้ไขคนอื่นมันก็แก้ไม่ได้ ถ้าเราแก้ไขตัวเราเองไปแก้ไขคนอื่นเขาไม่แก้ตามก็ช่างเขา ตัวเราเป็นปกติอยู่แล้วไม่มีความเสียหายอะไร นี่พระพุทธองค์ท่านสอนอย่างนี้ ฉะนั้นศีลนี้ท่านจึงเรียกว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญ ศีลเป็นพ่อแม่ของธรรมทั้งหลายทั้งปวง อย่างลมหายใจมันเป็นพ่อแม่ของอวัยวะทางร่างกาย ถ้าหมดลมหายใจอะไรมันจะเป็นไปไหมมันก็เป็นไปไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ย ศีลนี่ก็เหมือนกัน จนมีมรรคมีผลมีพระนิพพานถึงที่สุดก็คงมีศีลซะก่อน จึงเรียกสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยพระพุทธเจ้าท่านจึงชวนในพุทธบริษัททั้งหลายสมาทานจึงศีลให้มี เหมือนกับคนเราทั้งหลายเกิดมานั่งนี่เกิดมาจากพ่อแม่เกิดมาจากพ่อจากแม่ ธรรมะความคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดมาก็เกิดมาจากศีล ที่เราพูดกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยทุกวันพระเราพูดกันแต่เรื่องศีลศีลทั้งนั้นแหละ เพราะมันเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะคลอดบุตรคือคุณงามความดีออกมาจากที่นั่น แต่คนก็ไม่ค่อยจะไว้ใจ ถ้าคนไปประพฤติปฏิบัติเห็นเองรู้เองเห็นเองแล้วนั้นแหละให้เข้าในใจอันนั้นเป็นบุญอันเลิศเป็นบุญอันประเสริฐแสนอาตมาจะดีใจเหลือเกิน ถ้าได้ลูกศิษย์อุบาสกอุบาสิกาถ้าเข้าใจในธรรมะอย่างนั้น เห็นว่าเกิด มาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้วไม่เสียที อะไรนะมันรู้กันหมดทั้งนั้นเดี๋ยวนี้มันรู้กันแต่มันไม่ทำกันจะทำยังไง อันนี้ให้ประกันเข้าใจ ในปีนี้ ปีนี้ก็จะมีครั้งเดียวเท่านี้ล่ะ ปีต่อไปนั้นก็ให้มารวมกันที่นี่ สงน้ำกันที่นี่อย่างเก่าแต่ไม่แน่นะ คนมานี่ในกลุ่มใหญ่ปีหน้าจะมีกลุ่มตรงการเล่นกลุ่มตรงการกับเขาอีกก็ยังไม่แน่นอนนะ ไม่มีหวังทั้งหมดละพูดง่ายๆนะ บางคนก็อาจจะไม่ได้รดน้ำกับเขาก็มี นะเพราะอะไร มันล่วงไปล่วงไป ทุกวันนี้เขาตามฆ่าอยู่เห็นไหมล่ะ ตามฆ่าอยู่ มีโยมก็เคยมาถามแต่ว่าน้องพ่อไม่กลัวคอมมิวนิสต์โอ้ยไอ้คอมมิวนิสต์กลัวมันทำไม ไอ้คอมมิวนิสต์มันตามฆ่าตั้งแต่เมื่อวันเราเกิดมาเนี่ย คอมมิวนิสต์นี่มันไม่กลัวหรอกมันมีกลัวในตัวของเรานี่มันเยอะแยะไปหรอกนะ เราอย่าไปคิดให้มันห่างไกลอย่างนั้นดิ ไอ้ฉะนั้นขอพวกเราทั้งหลายพุทธบริษัทนั้น ให้ปลีกตัวออกพยายาม สร้างคุณงามความดีถ้ายังไม่มีก็ทำให้มันมีถ้ามีน้อยทำให้มันมากถ้ามีมากทำให้มันมากขึ้นไป จนกว่ามันจะพ้นจากวัฏสงสารนั่นเอง ฉะนั้นบรรดาสาธุชนทั้งหลายวันนี้ ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองของพวกท่านทั้งหลายด้วยการประพฤติปฏิบัติศีลธรรมนี้ จงมีความอยู่เย็นเป็นสุขให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้ประพฤติ พระธรรมวินัยต่อไปดับทุกข์ซึ่งที่มันเกิดมาในใจนั้น ให้บรรเทาทุกข์ให้ถึงสุขถึงความสงบทุกๆคน อย่ามีความประมาท ฉะนั้นวันนี้ ก็วันเวลาก็พอสมควร ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจงพากันตั้งอกตั้งใจ ทุกๆคนพากันประพฤติปฏิบัติ เช่นว่า กิจวัตรอันใดที่ในวัดหนองพงเราทำมาแล้ว ก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจทำต่อๆไปให้เป็นเยี่ยงอย่างของคุณบุตรลูกหลานที่ดีทุกๆคน จึงจะเป็นมงคล ฉะนั้นวันนี้จึงได้ขอ เลิกกันบรรยายธรรมให้โอวาทกับพุทธบริษัททั้งหลายในวันนี้ ฉะนั้นขอความปรารถนาของท่านทุกๆคน จงได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเถิด